เดินทางแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนจากปัญหาการจราจรติดขัดในวันที่กลุ่มกปปส นัดชุมนุมปิดกรุงเทพโดยสามารถนำรถมาจอดไว้แล้วก็เดินทางต่อด้วยระบบขนส่งระบบรางนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ ลานจอดรถภายในสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้สามารถรองรับรถยนต์ได้กว่า สามพันห้าร้อย คันที่ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเตรียมเปิดรองรับรถยนต์ของประชาชนที่ไม่ต้องการขับรถส่วนตัวเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อหลีกหนีการจราจรหนาแน่นและอาจร้ายแรงถึงขั้นเป็นอัมพาตในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้จากการชัตดาวน์กรุงเทพของกลุ่มกปปส รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสายปฏิบัติการมั่นใจว่าจะสามารถบริการประชาชนที่เข้ามาจอดรถภายในบริเวณฝั่งตะวันออกของท่าอากาศยานให้เดินทางสะดวกได้อย่างแน่นอนด้วยรถชัตเทิลบัสของสนามบินที่รับส่งระหว่างลานจอดรถและอาคารผู้โดยสารโดยตรง รวมถึงรถของขสมก.ที่จะกระจายรับผู้โดยสารไปตามจุดเชื่อมต่อการคมนาคมแบบรางที่เชื่อว่าจะสะดวกและรวดเร็วที่สุด
ของสุวรรณภูมิได้มีหมด ยี่สิบเก้า คัน ยี่สิบ คันที่ดูแลของเราเองนะกับผู้โดยสารที่ไป แล้วก็จะมีเรื่อง shuttle bus ที่ไปสถานีสนามบินดอนเมือง นะสนามบินดอนเมืองนะครับแล้ว สิบสอง คัน ไว้ทาน transfer ผู้โดยสาร ระหว่างสองสนามบิน แล้วหลีกเลี่ยงเส้นทางที่ใช้ปัจจุบันซึ่งเป็นจุดผ่านของผู้ชุมนุมคือเวรห้าแยกลาดพร้าว
จุดจอดรถชัตเทิลบัสรับส่งผู้โดยสารอยู่บริเวณด้านหน้าลานจอดรถ โดยผู้ที่ต้องการเดินทางโดยรถไฟ Airport Link สามารถขึ้นรถชัตเทิลบัสสาย A B D และ E ได้ หรือหากต้องการความรวดเร็วสามารถขึ้นสาย A Express ได้ เพราะจะเป็นสายตรงไปยังอาคารผู้โดยสารชั้นหนึ่งและลงลิฟต์สู่ชั้นใต้ดินต่อด้วยรถไฟฟ้า Airport Link ได้ทันทีรถชัตเทิลบัสจะกระจายออกแต่ละพื้นที่อย่างรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีอ่อนนุชหรือสถานีรถไฟหัวตะเข้และจะรอรับผู้โดยสารประมาณ สิบห้า นาที กลับมายังลานจอดรถและจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยให้กับรถของประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะมีเจ้าที่ดูแลเจ้าที่ของเรากับเจ้าที่ตำรวจดูแลนะครับ ในเรื่องดูแลเรื่องรักษาความปลอดภัยรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกนะต่างๆระบบไฟฟ้าต่างๆป้ายแนะนำการเข้าออก
ขณะที่ลานจอดรถได้เปิดให้บริการแล้ว ประชาชนสามารถใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมแนะนำให้ศึกษาเส้นทางการเดินทางและเผื่อเวลาก่อนถึงที่หมายประมาณ สอง ชั่วโมง